โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้มีข้อมูล มีแนวทางเลขเด็ดมาเพิ่มเติมอีก สองสาม ข้อมูลนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลของเจ๊ฟองเบียร์ คลิปที่แล้วเอาขึ้นหน้าปกแต่ว่าลืมลงให้นะครับ ก็เอามาลงให้เพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับ สำหรับเจ๊ฟองเบียร์งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้มามีสองสามกับสองสี่ ตัวเลขน้อยชุดนะครับให้มาสองชุด เจ๊ฟองเบียร์ก็เข้าต่อเนื่องกันมาสองงวดติดนะครับ สำหรับงวดนี้หวังว่าคงเข้าต่ออีก ก็รอลุ้นนะครับเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็จะประกาศผลรางวัลแล้วนะครับ ต่อมาข้อมูลที่สองนะครับเป็นข้อมูลเป็นแนวทางของอาจารย์แขก งวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับให้มามีห้าเจ็ดให้ล่างนะครับห้าเจ็ดก็เข้าล่างเข้าสองตัวล่างตรงๆสำหรับงวดนี้นะครับอาจารย์แขกให้วิ่งบนศูนย์กับห้า จับชุดสามตัวบนมาให้ ก็จะมีสามศูนย์สอง สามศูนย์ห้า สามศูนย์เจ็ด และสามศูนย์สี่นะครับ ชุดสองตัวก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สาม หกห้า และหนึ่งห้านะครับ ล่างให้วิ่งศูนย์กับสาม จับชุดสองตัวล่างมาให้นะครับ ก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ หกสาม และสี่สามนะครับ บนล่าง ก็คงจะให้เน้นไปที่ศูนย์นะครับ ต่อมาใบนี้นะครับเป็นข้อมูลเป็นแนวทางของ คุณไก่ วุฒินันท์ สอนศรีหรือว่า เจ้าพายุนะครับ ไก่เจ้าพายุ สำหรับงวดนี้นะครับให้ชุดสามตัวบนมา มีเจ็ดหกสอง หกห้าสอง และหกสองเก้านะครับ ชุดสองตัว ก็จะมีเจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหก ห้าสอง หกสอง สองเก้า และสองแปดนะครับ วิ่งบนให้วิ่งหกกับสอง ล่างให้วิ่งเจ็ดนะครับ ก็เป็นข้อมูลเด็ดของคุณไก่เจ้าพายุ หรือว่าวุฒินันท์ สอนศรี ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเด็ดที่ทางช่องเรานำมาฝาก ให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูล ขอบคุณมากครับ